สวัสดีครับพบกับรายการกฤษขยี้ข่าวกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดเสาหินนะครับ ซึ่งอยู่ติดแม่น้ำน่าน เป็นวัดซึ่งขาวไปทั้งวัดเลย พระพุทธรูป ร่วมพันองค์ สีขาวหมด โบสถ์ เมรุเผาศพ สีขาวหมดเลย นะครับถ้าใครมาพิษณุโลกต้องแวะมาวัดเสาหินครับ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องนายกเศรษฐาทวีสิน ก็ได้ทำคอนเทนต์อีกแล้วครับท่าน หลังจากที่ไปพบปะเจ้าสัว ซึ่งเป็นกลุ่มทุนผูกขาด ของประเทศไทย ไปรับฟังความคิดเห็นว่าจะทำยังไงให้กลุ่มทุนผูกขาดกลุ่มนี้ เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไป หลังจากนั้น ก็ไม่รู้ว่าได้ยินสิ่งที่ผมพูดในคลิปที่แล้วหรือเปล่าก็ลงมาพบปะประชาชน แม่ค้าแม่ขายที่อยู่แผงลอย ที่บริเวณตลาดเมืองไทยภัทร นะครับก็บอกว่ามาเดิน แล้ว คือผมจะบอกให้ตลาดที่นี่นะครับเป็นตลาดของคนรวย คนเขาก็ไปเช่าที่ขายของ ไม่ได้แผงลอยร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่าที่ราคา ค่าเช่าก็แพง แล้วคนที่มาใช้บริการก็เป็นคนที่ทำงานในบริเวณนั้นโอ้โหมีเยอะแยะมีเมืองไทยประกันภัยเมืองไทยประกันชีวิตมีบริษัทห้างร้านเยอะมากๆตอนเที่ยงก็จะมาเดิน กินข้าวแล้วก็มาซื้อของนู่นซื้อของนี่ ตลาดที่นี่ไม่มีปัญหานะครับ แต่มีคนอยู่ที่นั่นโทรมาหาผมแล้วมาบอกว่า มาทำไม มาตอนเที่ยงด้วย ตอนเที่ยงคนมันจะเยอะเขาต้องลงมากินข้าวกันเนี่ย มาทำไม แล้วมาแล้วก็นักข่าวแบบโอ้โหหลายสิบคนอ่ะเยอะมากอ่ะ มาทำข่าวอ่ะมันเกะกะ เข้าใจปะ เกะกะ ก็ทำให้การใช้ชีวิตประจำวันเขาลำบากคือเขามีเวลาพักชั่วโมงเดียวนะกว่าจะลงมาจากตึกบางทีชั้นสิบชั้นยี่สิบกว่าจะลงลิฟต์เข้าคิวลงลิฟต์ลงลิฟต์มาได้กว่าจะเดิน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 ไปหาของกิน กว่าจะ มีซื้อเซอร์ซื้อน้ำซื้ออะไรแล้วก็กลับขึ้นตึกไปทำงาน เวลาชั่วโมงหนึ่งนี้มันแป๊บเดียวเท่านั้นเอง แล้วนายกเศรษฐาก็มาทำให้การเดินทางเขาลำบากอีกซะด้วยซ้ำไป นะ ก็คือคุณนวลพันธ์ล่ำซำก็อยู่แถวนั้นก็อยู่ตึกนั่นนะครับเมืองไทยก็ของเขานั่นแหละครับก็มาเจอกันมาปะกันโดยบังเอิญ โดยบังเอิญหรือโดยการนัดหมายกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่คุณนวลพันธ์นะเขาไม่ได้เกี่ยวกับคุณเศรษฐาหรอกครับเขาอยู่พรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งไม่ได้รวมรัฐบาลด้วย ก็มีการแซวกันไปแซวกันมานายกฟุตบอลกับนายกประเทศไทย ก็เป็นภาพที่ดี นะครับ แล้วก็นายกเศรษฐาก็ซื้อลอตเตอรี่ชุดใหญ่ห้าใบ รวมสิบสามชุด ก็คงจะซื้อลอตเตอรี่เกินราคาเดี๋ยวไอ้พวกนั้นก็คงจะไปร้องเรียนเหมือนคุณพิธานั่นแหละ ไปซื้อได้ไงลอตเตอรี่เกินราคาใช่ไหมชุดหนึ่งก็หกร้อยเจ็ดร้อยบาทนะ ห้าใบนี่แหละ จริงๆแล้วแปดห้าสี่สิบมันสี่ร้อย แต่กว่าเขาจะรวบรวมเขาจะเรียงมาเป็นชุดก็หกเจ็ดร้อย ก็ไม่เป็นไรหรอกครับจริงๆนี่มันเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยมันไม่ต้องควบคุมหรอกให้เขาขาย เจ็ดพัน ก็ได้ถ้ามีคนซื้อ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายหรอกจะขายเกินราคาไม่ขายเกินราคานะครับ แล้วก็ไปทักทายตำรวจจราจร จะดูแลสวัสดิการชั้นประทวน แล้วก็ไปฟังความคิดเห็นเรื่อง ค่าครองชีพค่าน้ำมันค่าไฟค่าแก๊ส การทำประกอบอาหารมันก็แพงขึ้น นะ ต้องไปสอบถามจริงๆ อันนี้มันเป็นการทำคอนเทนต์เป็นการสร้างภาพของนายกเศรษฐา จริงแล้วไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกครับการที่ไปลงตลาดแบบนี้แหละนะ โทรหาคุณชัชชาติ เฮ้ยท่านผู้ว่าชัชชาติ ว่างไหม มาจิบกาแฟกันหน่อย ผมจะคุยเรื่องเนี่ยเรื่องตลาดแผงลอยเรื่องอะไรเนี่ย เท่านั้นนะครับ ผู้ว่าชัชชาติเขามีข้อมูลเยอะมากๆเลย แล้วก็เป็นคนกันเองกันเองกับพรรคเพื่อไทยนะครับ ผู้ว่าชัชชาติเขาเป็นเพื่อนกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ก็คงจะบอกครับและจริงๆก็ต้องร่วมมือกัน ทำงาน ก็สิ่งที่ผมบอกก็คือว่ามันก็พลาดอีกแล้วนะนายกเศรษฐา พลาดอีกแล้วต่อไปก็คงจะทำแบบพลตรีจำลองศรีเมืองมั้งมากวาดขยะ เป็นผู้ว่ากทมมากวาดขยะ ก็ไปแยกอาชีพ พนักงานกวาดขยะอีก <laughs> เราจะไปกวาดเก่งกว่าเขาได้ไงจริงกวาดขยะนี่มันโคตร โคตรยากเลยนะยากแต่พลตรีจำลอง เขาง่ายเพราะว่าเขาเขาอยู่สายบุญสายวัด คนที่ไปทำสมาธิคนที่ไปอยู่วัดเขาก็จะต้องกวาดลานวัดนะกวาดกวาดกวาด มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาอยู่แล้ว นะครับ ก็สิ่งนี้หลายคนที่เป็นแฟนคลับพรรคเพื่อไทยก็ว่าโอ้ ไอ้กิจนี่มันก็เอาอีกแล้วทำไมชอบว่านายก ในดวงใจของเขาซะเหลือเกินเออแล้วมีมี มีด้อมส้มมาบอกตะโกนว่าไม่ใช่นายก นายกตัวจริงต้องเป็นพิธานายกคนนี้ไปขโมยเข้ามาโอไปตะโกนภาพอย่างนี้มันไม่ดีนะผมว่ามันมันไม่ควรเป็นอย่างนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยการนี้ก็เป็นการแบ่งพรรคแบ่งพวกกันไปแล้วจริงๆด้อมส้มกับด้อมแดงนะแต่ก่อนก็เป็นซีปึกกันและคนที่ เป็นด้อมส้มก็มีพื้นฐานมาจากด้อมแดงเช่นกันตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วก็มาโจมตีมาแหกปากอย่างนี้มันไม่ได้ผลผลดีหรอกครับ เชื่อผมว่ามันไม่ทำให้บ้านเมืองไม่ดีหรอกอย่าไปอวดเก่งกันอย่างนี้เลย ถามหน่อยคนที่ตะโกนเก่งขนาดไหนแล้วถามด้วยตัวคุณเองทำหาทำส้นอะไรให้กับบ้าน เมืองบ้างก็เปล่าวะ นะเคยไปเดินเก็บขยะมั้งป่ะเคยไปขุดลอกป่ะเคยไปเข้าโครงการนู้นโครงการนี้เปล่าอย่าสักมาแต่ด่าคนนู้นคนนี้มันไม่ดีหรอกครับเขาเป็นนายกรัฐมนตรีครับต้องให้เกียรติเขาหน่อยนะ นะอย่าเอามันหรอก สิ่งเหล่านี้ต้องประณามด้วยไอ้คนพวกเนี้ยมันอยากดังไง อยากดังแบบไม่ถูกไม่ควรไปด่านายกรัฐมนตรีเขาโอ้ ไม่ได้เรื่องผมจะบอกให้มันยิ่งทำให้พรรคก้าวไกลตกต่ำเข้าไปด้วย นะ ก็อยากจะฝากไป ฝากไปถึงคุณเศรษฐาว่า ควรไปทำงานเถอะอย่าไปเดินนู่นนี่นั่นเลยอย่าเลย บางทีมันก็เกะกะเขายิ่งมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะพอมีไฟไหม้ปุ๊บไปปรากฏกาย ไอ้ห่ามันก็ไปเกะกะคนทำงานเขา เราจะไปเก่งกว่าไอ้พวกพนักงานดับเพลิงได้หรอ จะไปเก่งกว่าผู้ว่ากทมได้หรอวะหรือไปเก่งกว่าผู้ว่าประจำจังหวัดต่างๆ เทศบาลต่างๆได้หรอไม่ได้หรอกครับเป็นนายก ไม่ต้องไป แบบที่พลเอกประยุทธ์ทำอ่ะผมว่าถูกต้องนะนะท่านไม่เคยไปไหนเลยท่านไม่อยากไปท่านกลัว มีปัญหาต้อนรับท่านหรือท่านขี้เกียจไปก็ไม่รู้แต่มันก็เป็นผลดีก่อผู้ปฏิบัติงานไม่ต้องไปหรอกไอ้พวกนายพงนายเพลินไอ้พวกตำรวจผบไม่ต้องไปหรอก จริงๆผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนนี้ก็โอเคนะคดีเล็กๆคดีเราไม่ต้องไปเสนอหน้าหรอกก็มีแต่ผู้ช่วยผบทบไปทำคดีเล็กๆแล้วก็ทำไม่สำเร็จซะด้วยซ้ำไปไอ้คดีวัดบางคลานเนี่ยมันโคตรง่ายเลยยังทำไม่สำเร็จเลยปล่อยให้พวกมาเฟียแม่งไปยึดวัดได้ยังไงวะไปเกรงใจอะไรวะสวกิติศักดิ์วะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่ว่าแต่บิ๊กโจ๊กเลยผมให้แม่งเป็นแค่ดาบตำรวจผมก็ไม่สนใจแม่งหรอกสวกิติศักดิ์ถ้ามันทำผิดกฎหมายลุยกันเลยลุยแม่งเลยเอาจริง มันเป็นคนเท่ากันเว้ยไม่มีใครใหญ่โตโมโหลานกันตำแหน่งมันก็เป็นตำแหน่งเด้สวมีหน้าที่อะไรสวมีหน้าที่ไปกัดกฎกับกฎหมายอ่ะไม่มีหน้าที่มาเสือกอะไรกับวัดอ่ะถ้ามาเสือกก็มาเสือกในฐานะประชาชนไม่ใช่มาเสือกในฐานะสวแต่ก็ดันเสือกแต่งเครื่องแบบมา ไม่ควรแต่งเครื่องแบบมามาเสือกในวัดมาในประชาชนใส่เสื้อธรรมดามาจะถูกต้องผมจะบอกให้ นะอย่าเก่งเลยสวกิติศักดิ์คุณจะเป็นมาเฟียคุณก็ไปเปิดบ่อนคุณก็ไปทำ คุมคิวมอเตอร์ไซค์รับจ้างคุณไปทำอะไรเลยคุณอย่ามาเป็นสว โยงไปนู่นอีกจริงๆคุยเรื่องเศรษฐานะก็โยงไปถึงกิติศักดิ์อีกแต่บอกว่าไม่เป็นไรหรอกครับสิ่งที่ทำในปัจจุบันเนี่ยมันจะไปตามไล่ล่าในอนาคตเมื่อคุณหมดอำนาจเมื่อไหร่ คุณก็จะโดน สิ่งที่คุณทำไปซ้ำเติมและคุณก็จะนอนหลับแบบ ไม่เต็มตื่น จะบอกให้เผลอๆต้องไปติดคุกติดตารางด้วยซ้ำไป นะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับ ผมก็อยากจะบอกว่านายกรัฐมนตรีก็ควรจะทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี นะไม่ต้องไปลงพื้นที่อะไรมากมายหรอกเขามีผู้ว่าเขามีสก เขามีสสแต่ละเขตเขามีให้เขาจัดแจงดูแลกันไป ก็แล้วกันนะครับเราเป็นผู้บริหารระดับชาติทั่วประเทศครับ เจ็ดสิบหกบวกหนึ่งจังหวัด นะครับผม ท่านที่มีปัญหานะครับในเรื่องการดำเนินชีวิตไม่ประสบความสำเร็จทั้งทีไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การงานการเงินแล้วก็เรื่องของความรักนะครับ ท่านต้องมาอ่านหนังสือเล่มนี้ครับ คาถาตำราพลิกชีวิตครับมันสามารถพลิกชีวิตท่านได้จริงๆครับผมนำประสบการณ์สายมูเตลูยี่สิบปีมาบรรจงใส่ในเล่มนี้ ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อนะครับแต่ถ้าเชื่อแล้ว ถ้าท่านซื้อหนังสือเล่มนี้ไปอ่านแล้ว มันจะทำให้ชีวิตท่านเปลี่ยนไปจากลบสู่ล้านครับ ราคาเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาท ถ้าท่านมีคนที่รักห้าคนก็ซื้อไปห้าเล่มสิบคนก็ซื้อไปสิบเล่มครับเงินจะไปเข้ากองทุนอิสรพลครับผู้ดูแลผู้ด้อยโอกาสและดูแลหมาจรจัด แล้วก็ไปปรับภูมิทัศน์พ่อปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาที่วัดราชบูรณะ ครับ ท่านที่ยังไม่ได้เข้าไปดูในช่อง YouTube นะครับชื่อว่ากิจโพสต์ Channel ก็เข้าไปช่วยกิจกดติดตามไปด้วยนะครับ สำหรับติดต่อผมได้สามช่องทางครับทาง Facebook ดรกิจพลเด่นวิสัยทาง ไลน์ แล้วก็ทางโทรศัพท์ครับเบอร์ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันวันนี้ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ ที่ติดตามคลิปนี้จนจบขอให้ท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี